เฟียสเฟียสช่วยเชเก็บต้นไม้หน่อย พอพอพอแล้ว อะไร พอแล้วพอแล้วไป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 เอาไปใส่รถแมคโครแล้วตกตกเปล่า
เอาเอาเอา
เอาเอา
จับได้บ้างอ่ะพี่โฟก
จะออกได้ด้วย
ได้ไหมได้ไหมอุ้ยมันไต่รถพ่วงแล้วพี่โฟกโอ้ยระวังระวัง
Sorry ass DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสพี่เฟียสพี่โฟกกำลังทำอะไรอยู่อะครับ ไปดูพี่โฟกเล่นกันปะพี่เฟียสวิ่งตามมาเร็ว มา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 
เฟียสเฟียสช่วยเชเก็บต้นไม้หน่อย เฟียสจะเอาไปสร้างบ้านเขียไหมนี่เฟียสเด็ดจากนี้เลยระวังเสี้ยนตามนะเฟียสอย่าอู้ครับ ช่วยเชเก็บหน่อยเฮ้ย
เอาอันนั้นใครมานะ
ครับ
เอาพี่พอสเฮียโฟกกับเฟียสนะครับ เขากำลังเก็บใบไม้อยู่ พี่พอสอะช่วยเฮียโฟกน้องเฟียสอะเก็บใบไม้ช่วยได้ไหม
ระวังหนามนะพอสระวังหนาม
นี่ไงนี่ไงพี่เฟียสนี่ไง นี่ได้แล้วหนึ่งใบ
มีหนาม
อืมต้นนี้ไม่มีหนามพี่เฟียสนี่ไงของพี่พอส
ไม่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 หนาม
ไม่มีต้นนี้ไม่มีหนาม พี่โฟกนี่หมามาได้เยอะเลย
อืมได้เยอะถ้ามันไม่พอมัน
โอ้ได้เยอะเลย ไปไปเร็วเร็วพี่โฟกขับรถพ่วงไปเลย เอา <laughs> ต้นไม้ตกต้นไม้ตก เดี๋ยวรอก่อน พี่เฟสวิ่งเอามาให้เฮียโฟกแล้ว โอ้โห อันนี้อะไรอะเนี่ย อันนี้เราสร้างอะไรกันครับ
บ้านครับ
สร้างบ้าน นี่มันบ้านอะไรบ้านต้นไม้เหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมมีหญ้าเต็มเลยครับ เอาเทใส่ให้หมดเลย
พอสเร็วขับรถพวกมานี่เอ้ยเอ้ยขับมา
มามามาขับมาโห หินเพียบเลยพี่พอสเอาให้เต็มเต็มรถพ่วงเลยนะ
มีหินลายตุ๊กแกด้วย
หินอะไรนะ
หินลายตุ๊กแก
เฮ้ย จริงดิ
ใช่ พอดพอดพอแล้ว อะไร พอแล้วพอแล้วไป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 เอาไปใส่รถแมคโครแล้ว
โหโห โอ้โห
แดดบอย
โอ้โหเพียบเลย ครับผิด ดูต้นไม้ต้นนั้นสิอุ้ยสวยเป้า
ไว้
ไหนพี่โฟกลองเข้าไปดูสิ วันนั้นนะคะพี่โฟกมาม่าได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บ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 ด้วยนะ ข้างบนน่ะ มันมีรังนกหรือเปล่าครับ เอ
ไม่มีอะไรมีแต่เปลือกหอยอะ
ไหนเปลือกหอย
นี่ไง เต็มเลย มีมีมี
อุ้ยเปลือกหอยเพียบเลย
มีมีมีอีก
มีอีกเหรอเปลือกหอยเยอะจังเลย
อุ้ยประมาณนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไหนดูซิครับ
แมว
เฮ้ย พี่โฟกโฟกนี่มันด้วงกวางหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยด้วงกวางจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ อุ้ยตัวผู้ซะด้วยนะครับ
มาพี่โฟกเก็บไปได้ไหมครับ
เอาพี่โฟกล้าจับเหรอ
ใช่
รถพ่วงขับมารับแมงคามแล้วครับอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยมีสองตัวเหรอพี่โฟกอืมได้มาหนึ่งตัว
บู อันนั้นมันโหดร้ายนะมา
มาขับรถมาระวังชนเขานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มามันมันปีนขึ้นไปต้นไม้แล้วอ่ะ
มันเดินไปเลยอ่ะ เออนี่พี่โฟกเราได้ตึงตัวแล้ว
มันปีนขึ้นไปต้นไม้
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะคะโอ้มันไต่ขึ้นต้นไม้เร็วมากเลยยังไงจับได้แล้ว
มาพี่โพเอาไปใส่ถังรถแมคโครดีกว่า ลงไปเลย
พี่พอดพี่พอดเร็ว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 แซงแล้วแซงแล้ว พี่โฟกเป็นไงบ้าง ด้วงกวางเราปลอดภัยดีไหมครับ
ปลอดภัยดีครับ
มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยเหรอ
ตกตกเปล่า
เอาเอาเอา
เอาเอา
จับได้บ้างอ่ะพี่โฟก
พี่จะออกได้ด้วยอ้อ
ได้ไหมได้ไหมอุ้ยมันไต่รถพ่วงแล้วพี่โฟกโอ้ยระวังระวังอ่าจับมาจับมามาเลยเวียนออกหน่อยแล้วเฮียโฟกจับลงในบ้านแล้ว โอ้
ตัวนึงมันดุมาจับเลย
ว้าว ตัวนี้มันดุเหรอพี่โฟก
ใช่
เอาแล้วทำไมปล่อยให้หมาจับล่ะ
มามา
นี่พี่โฟกมามาเอาส่วนประกอบรถพ่วงออกเลยครับ เห็นไหม อุ้ย ไหนไหนๆใครอยากถือแมงคาม
พี่โฟก
อ่ะอุ๊ย
เออไม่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 กลัว
น้องกลัวครับอุ้ยดูนะครับ เขาเจอกันแล้ว อุ้ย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 
อ่ะ
แบบนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าสู้กันอย่างนี้เปล่า ไม่ใช่ เขาทักทายกันนะครับ สวัสดี เราชื่ออะไร
แล้วชื่อ ตัวนี้ชื่อว่าบู
ตัวไหน
นี่ ตัวนี้ชื่อว่ากรีน
บูกับกรีนเหรอ <laughs> ไหนหรอมาลองเอาเอามันออกมาดิมันอยากออกมาแล้วครับ นี่มาเลยครับ
กรีนออกมาได้แล้วกรีน
มาอีกตัวดึงมาแล้วครับนี่
สู้กันสู้กันสู้กัน
ว้าย
ยิง
หุย
เอ๊ะ
หุยดูดิเฮ้ยระวังระวังโอ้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 ตัวนี้หนีหนีอย่างเดียวเลยครับ อ่า
กินกินกิน
เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าไว้ดีกว่า ใส่ลงไปเลยครับ
กินอุ้ยอุ้ย
เอาเอาโอ้โอ้
โอ้ยอุ้ยสู้กัน
พี่โฟกมามาว่านะด้วงกวางมันต้องหิวข้าวแน่ๆเลย ปกติด้วงกวางเขากินอะไรอะครับ
กล้วยครับ เดี๋ยวพี่พงเอากล้วยมาให้ ตรงนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไปดูตรงนี้ดีกว่า อยู่ต้นไม้ตรงนี้จะมีไหมนะ
พี่โฟกตรงนี้ใช่ไหมที่เราเจอด้วงกวางครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าอาหารน่ะ มันจะต้องอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แน่ๆเลย
ใช่ไปลองหาดูก่อน เฮ้ยยังไงกล้วย
ว้าว พี่โฟกเราเจอกล้วยหนึ่งหวีแล้วครับ
เฮ้ย
เราเอาไปทั้งหวีเลยไหม
โอเค
โฟกทำกล้วยตกหนึ่งลูกเลย
เอาไปให้ดวงกวางดีกว่า
ไปไปไปพี่เฟียสปอกกล้วยแล้วนะครับเพื่อนๆไหน ดูดิดูพี่เฟียสปอกกล้วยก่อน โอ้โห อ่า พี่เฟียสปอกกล้วยเจ็ดยัง โอ้โห พี่เฟียสปอกกล้วยสวยจังเลยอะ
จ้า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 ไปแล้วเราเฟียก็ทิ้ง
ไม่ นี่ตัวนี้กินไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห
จะจับ เมื่อกี้เฟียกินอันนี้ไปแล้ว
อ่าพี่พออยากจับบ้างเหรอพอจับเป็นเหรอ
กินเด็กกิน
จับเป็นจริงๆเหรอระวังมันกัดนะ
กิน
อย่าไปจับตรงเขามันนะครับ เขามันกัดเราได้นะ
กินใจไว้
นี่เนี่ยนี่ไงนี่ไงใครกล้าจับ
พ่อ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 จับตัวนี้ดื้อตัวนี้ดุ
ได้จับอย่างนั้นแหละ โอ้โห
ใจใจใจ
เห็นไหมว้ายโอ้ว้ายตัวใหญ่ไหม โอ้โห ไม่กลัวเลยนะครับ คุณลูก โอ้
ใจ
อ่าเดี๋ยวปล่อยให้เขาไปกินอาหารนะครับ วันนี้นะคะ พวกเราก็เป็นยังไงทำภารกิจเสร็จปะ
เสร็จครับสำหรับวันนี้ให้พวกขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายว้าวว้าว.